นา ตา ตา อา วา กา ลา ดี ตี มี อะ
ปออี
อี รี ลู
รี
ลี ดู ลู ปู หา
หออู
หู มี ตา โต มา
มอโอ
โม โห ปู นา กา กี นา ดี อี กา อา ลี มี มา
มอโอ
โม โห โต ตา ดี
ครูคะมีคนมาขอหนูตี
มี งู มา ทา มา นา อา ดู ปู อา หา ปู นา ปู นา มี ตา มี ตา มา นา มี หู มี ตา
เก่งมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ